Sunday morning rain is falling.
สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟในช่อง giftspassorn กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นตามหัวข้อคลิปไปเลยนะกิฟจะมารีวิวรองพื้นรุ่นใหม่นะคะซึ่งรองพื้นที่กิฟจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็นของยี่ห้อ 4U2 นะคะ ทุกคนล่าสุดนะคะเขาเพิ่งออกรองพื้นมาแล้วกิฟรู้สึกว่ากิฟแบบอยากลองของเขามากด้วยความที่คำเคลมเขามันแบบมันเคลมแรงมากรู้สึกว่าอยากจะลองว่าแบบว่าสมคำเคลมหรือเปล่านะคะแล้วรุ่นที่กิฟจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็น 4U2 Excellent Skin Full Coverage Foundation นะคะ SPF 50 PA 4บวกนะคะตัดสินใจซื้อหลักๆเลยนะที่เขาเคลมไว้เกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้นะคะ คือแบบเป็นรองพื้นงานผิวที่ดีที่สุดในปี 2022 แล้วรุ่นนี้ของเขานะคะ ก็คือเป็นเนื้อ Liquid Matte เขาบอกว่าแบบว่าบางเบาคุมมันขั้นสุด สามารถคุมมันได้ถึง 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ได้งานผิวสวยนะคะ แล้วก็คือเหมือนแบบว่าปกปิดได้ดีอีกอย่างก็คือเหมือนแบบว่ากันน้ำกันเหงื่อกันแดด แล้วรุ่นนี้ของเขานะเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ แต่ว่าสีที่กิฟซื้อมาเนี่ยเป็นสีเบอร์ 02 นะคะ Beige Nude แล้วรุ่นนี้นะคะ packaging ก็คือจะมาเป็นแบบนี้นะ จะมีความแบบว่า minimal clean clean แล้วดูสบายตามากๆนะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็คือจะเขียนเป็นชื่อรุ่นนะคะ ว่าแบบรุ่นนี้ชื่อว่าอะไร ส่วนด้านหลังนะคะ ก็คือจะเป็นเฉดสีที่เราเลือกมานะคะ กับขนาดเท่าไหร่ รุ่นนี้ของเขานะคะ มีขนาด 35 กรัมนะ แล้วรุ่นนี้นะคะรองพื้นของเขานะก็คือจะเป็นหัวแบบ dropper แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่แบบนี้เลย หน้าของกิฟนะคะ คือกิฟเป็นคนที่ผิวมันมากๆ โดยเฉพาะบริเวณ T-zone หน้าแก้มเนี่ย แล้วก็จะเป็นคนที่มันจะมีแค่บางช่วงอะที่หน้ามันจะแห้งเป็นจุดๆแล้วแบบคือมันจะแห้งเป็นบริเวณแต่ไม่ได้เป็นตลอดนะคะ สภาพผิวหน้าตอนนี้เลยนะคะ มันก็คือจะมีแบบว่ารอยสิวตรงคางอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนแบบพวกสิวเกิดใหม่ตรงนี้มาตรงหน้าแก้มนะคะ แล้วก็รูขุมขนก็ค่อนข้างกว้างมากๆตรงบริเวณหน้าแก้มนะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงรองพื้นตัวนี้กันเลยนะ เดี๋ยวกิฟจะมาเริ่มลงรองพื้นกันเลยนะคะ ข้างขวาเนี่ยกิฟคิดว่าเดี๋ยวกิฟจะใช้เป็นมือลงแล้วเดี๋ยวใช้แปรงเกลี่ยอีกทีนึงนะคะ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยเดี๋ยวจะใช้เป็นมือลงเหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะใช้เป็นพับค่อยๆมาเกลี่ยอีกทีนึงนะคะ กลายเป็นว่ามือลงแล้วก็คือสวยอยู่เหมือนกันนะคะ แบบตอนที่ลงที่ผิวเราเดี๋ยวกิฟจะใช้เป็นแปรงลงอีกทีนึงนะ ความปังนี้ว่าไม่ได้นะ ตอนแรกที่เอามือลงรอบแรกนี่ก็คือถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบนี้จะใช้เป็นมือลงก่อนแล้วเดี๋ยวใช้เป็นพับเกลี่ยตามอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆแบบปาดๆเน้นแบบปาดอย่างนี้ไปอะจากแบบด้านในออกข้างนอกก็ได้ค่ะ ค่อยๆลง ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนมันแบบว่ายัง coverage ไม่ดีก็ค่อยๆลงเพิ่ม แล้วนี่นะคะกิฟก็ลงรองพื้นทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะณตอนนี้ที่กิฟรู้สึกนะคะรองพื้นตัวนี้ของเขานะคะมันเป็น liquid matte ใช่ไหมแต่คือกิฟรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ matte จ๋าจนทำให้เรารู้สึกหนักหน้าขนาดนั้นนะกลับกันตอนนี้กิฟรู้สึกว่ามันมีความแบบบางเบาสบายผิวมากๆทั้งๆที่เราแบบมีทารองพื้นแต่คือมันรู้สึกว่าไม่หนักหน้าเลยนะคะแล้วก็มันจะมีความได้เป็นงานแบบผิวผิวนิดนึงแต่คือไม่ได้แบบผิวจ๋าเท่าตัวที่มันเป็นงานผิวเรื่องความปกปิดนะจริงๆกิฟเป็นคนที่มีใต้ตาค่อนข้างคล้ำทั้งสองข้างเลยอย่างที่เห็นตอนนี้นะคะมันก็ยังเห็นความคล้ำนะแต่ว่ามันไม่ได้เห็นความคล้ำเท่าตอนแรกแล้วอะกิฟว่าตอนนี้ปกปิดดีในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตรงคางของกิฟแบบ มันจะมีแบบเป็นรอยเข้มๆนิดนึงก็คือมันก็พอแบบ ปิดได้นิดนึงนะคะอันไหนที่มันเข้มหรือใหญ่มากๆต้องลงแบบคอนซีลเลอร์ทับอีกทีนึงนะคะส่วนเรื่องรูขุมขนนะคะกิฟรู้สึกว่ามันเบลอรูขุมขนได้แบบดีมากๆจริงๆเนี่ย สองข้างคือปกติแบบสองข้างของกิฟมันจะเห็นแบบรูขุมขนชัดมากตัวนี้คือมันเบลอได้แบบดีมากๆเลยอะบริเวณตรงหน้าแก้มฝั่งนี้ของกิฟอะค่ะมันจะมีความแบบหน้าแห้งแล้วก็คือมันจะมีความเป็นคราบไม่แน่ใจว่าจะเห็นในกล้องไหมตรงเนี้ยคือมันจะมีความเป็นคราบๆอยู่ถ้าบริเวณที่แบบมันเพิ่งมีสิวที่มันเพิ่งแบบว่าทิ้งรอยไว้อย่างเงี้ยรอบๆแบบมันจะมีความแห้งแล้วมันก็จะมีความเป็นคราบที่เห็นได้ชัดนะคะแล้วเดี๋ยวกิฟขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
อันนี้นะคะกิฟใช้เป็นกล้องหน้ามือถือถ่ายนะทุกคนเวอร์มากดูความเวอร์นี้ความแบบ โอ้โหดูเหมือนมีความเป็นผิว ไม่ได้แบบผิวจ๋าแต่มันคือมันก็มีความแบบเห็นผิวนิดนึงอะ โอ้โห กริบอยู่นะเนียนอยู่
อันนี้นะคะกิฟก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วเดี๋ยวจะมาลองใช้นี้ดูทั้งวันนะคะว่าถ้าอยู่แบบอากาศประเทศไทยบ้านเราอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับคนหน้ามันอย่างเงี้ยคือมันจะไปรอดหรือเปล่านะคะมันจะแบบสมคำเคลมจริงไหมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ แล้วนี่นะคะก็เป็นสภาพหน้าของกิฟหลังจากที่ใช้รองพื้นตัวใหม่ของ 4U2 ผ่านมาแล้วประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะทุกคนหน้าของกิฟก็เป็นแบบนี้เลยนะต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะส่วนใหญ่ของกิฟนี่คืออยู่แต่ใน indoor ทั้งวันเลยนะคะแทบแบบไม่ได้ออกไปแบบไปข้างนอกเลยนะแล้วก็ไม่ได้มีการสวมใส่มาสก์นะคะแต่ว่าตอนที่อยู่บ้านเนี่ยตอนนั้นก็คือแบบมีแบบเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเหงื่อออกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วหน้าของกิฟตอนนี้นะคะก็คือตอนนี้มันมีความมันออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะมีบางส่วนที่ตอนแรกแบบไม่ได้เห็นว่ามันมีเป็นคราบตอนนี้คือมันก็มีเป็นคราบออกมานะคะโดยเฉพาะตรงช่วงจมูกตรงเนี้ยที่มันจะมีความมันออกมาแล้วก็แบบหน้าแก้มช่วงตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีตรงหน้าผากเล็กน้อยที่มันจะมีความมันๆออกมาแต่ว่า ที่เห็นชัดเลยคือตรงคางอะ่ะ มันจะมีความเป็นคราบแบบชัดมากๆ แล้วก็หน้าแก้มฝั่งนี้ที่ตอนแรกมันมีนะคะ มันก็ยังแบบมีอยู่บ้าง แต่ตรงคางอันเนี้ยคือแบบเยอะมากๆเลยนะตรงคางณตอนนี้นะ เกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็อันดับแรกนะ packaging ก่อนละกัน คือ packaging อ่ะมันก็คือโอเคสีมันแบบสวย clean clean minimal มาก แต่ว่าส่วนตัวกับหัว dropper อะไรแบบเนี้ย ส่วนตัวกิฟไม่ค่อยได้แบบ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้อินมากขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่ามันแอบเลอะง่ายนะ ถ้าเป็นคนที่เหมือนแบบ สมมติว่าใช้อะไรแล้วแบบตอนที่รีบๆอะไรเงี้ย คือมันก็จะแอบแบบเลอะได้ง่าย เพราะมันก็ต้องค่อยๆปิดแบบระวังมาก ไม่งั้นเดี๋ยวน้องมันจะเลยมาแบบแล้วมันจะเลอะตรงขวดอะเออส่วนตัวก็คือหัว dropper อะคือเฉยๆ แต่ว่าตัว packaging ที่มันมีความแบบ clean clean minimal อะไรเงี้ยโอเคแบบน่ารัก แล้วก็ด้วยราคาที่มา 399 บาทนะคะ ตอนที่กิฟซื้อเนี่ยเออราคามันก็ไม่ได้แรง ส่วนเรื่องเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เรื่องความปกปิดเนี่ยกิฟรู้สึกว่าปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลย คือถ้าคนที่เหมือนแบบรอยสิวมันไม่ได้แบบเข้มมากๆอะไรเงี้ยแบบจางๆนิดนึงอะ่ะ คือปิดได้แบบโอเคเลยนะคะ คือแทบจะไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเลย อย่างใต้ตากิฟเนี่ยก็คือมีความแบบเข้มมากๆตอนแรกเนี่ย อันนี้ก็ปกปิดได้นะคะ แล้วก็แทบจะเหมือนแบบมันไม่มีความเป็นเส้นหรือตกร่องอะไรขนาดนี้ด้วยนะ ส่วนตัวก็คือถ้าใครที่อยากได้งานแบบว่าดู natural หน่อยๆ ก็คืออาจจะใช้แค่รองพื้นตัวนี้ได้เลยเหมือนกันไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะ ส่วนตัววันนี้ของกิฟนะคะ ก็คือกิฟมีลงคอนซีลเลอร์เพิ่มแค่เฉพาะตรงแบบรอยสิวบริเวณคางกับลงตรงแบบใต้ตาบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะอย่างบริเวณคางของกิฟแบบรอยสิวมันค่อนข้างเข้มมากๆแล้วคือรองพื้นมันอาจจะยังไม่ได้แบบปกปิดได้ดีมากขนาดนั้น เรื่องคุมมันเนี่ยมองว่าถ้าต้องอยู่ outdoor นานๆแล้วคือเหมือนแบบต้องเจอแดดอากาศประเทศไทยอะคิดว่าคุมมันไม่น่าจะได้ยาวมากขนาดนั้น ระหว่างวันอะคือความมันออกมาแน่นอน คืออย่างอันเนี้ยกิฟอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่อะมันสักประมาณแบบ4-5 ชั่วโมงที่ความมันค่อยๆเริ่มออกมานะคะ แต่ว่าเริ่มแรกของกิฟที่มันออกมาเลย คือจะเป็นตรงจมูกแล้วก็ตรงหน้าแก้มเพราะว่าเป็นส่วนที่กิฟแบบหน้ามันมากที่สุดนะเออมันก็ออกมานะตรงนั้น แต่คิดว่าถ้าต้องออกไปแบบใช้ชีวิตข้างนอกทั้งวันแล้วแบบอาจจะต้องมีแบบ outdoor indoor บ้างบางช่วงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าความมันมันน่าจะออกมาเร็วขนาดนั้นนะคะ แล้วก็แต่อย่างวันนี้ของกิฟนะคะ ไม่ได้มีลง primer แล้วก็ไม่ได้มีเซตด้วยแป้งนะคะ ความมันมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็น แต่คิดว่าถ้าตอนที่เราแบบแต่งแบบปกติเออมีแบบลง primer หรือเซตด้วยแป้งเงี้ยมันก็อาจจะใช้เวลานานกว่าเดิมกว่าที่แบบความมันบนใบหน้าเราจะออกมานะคะ ส่วนรองพื้นตัวนี้กิฟรู้สึกว่าเขาเบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าหน้าแก้มกิฟอะเป็นคนที่มีรูขุมขนแบบเยอะแล้วแบบชัดมากๆทั้งสองข้างอะณตอนนี้คือแบบมันเบลอได้แบบดีดีแบบดีมาก คือกิฟชอบตรงนี้มากๆนะคะ แล้วก็ ตอนที่ดูใช้กล้องถ่ายกับใช้กล้องมือถือถ่ายอะเห็นเลยว่าเหมือนมันจะมีความเป็นงานผิวแต่คือไม่ได้ผิวแบบผิวแบบผิวผิวคือมันจะมีความเป็นงานผิวแบบเล็กๆแล้วก็ที่กิฟชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือเนื้อของเขาอะไม่หนักหน้าไม่หนักหน้าเลยคือมันมีความแบบรู้นะว่ามันมีอะไรอยู่บนหน้าแต่แบบมันไม่ได้รู้สึกแบบหนักหน้าไปแถมไม่หนักหน้าแล้วก็ยังคุมมันแล้วก็มีความเป็นงานผิวอะซึ่งแบบ กิฟว่าชอบตรงส่วนนี้นะคะแล้วรองพื้นตัวนี้นะคะก็คือสามารถใช้เป็นแบบมือลงได้เลยเหมือนกันคือมันเกลี่ยได้ง่ายมากสำหรับกิฟคือมันไม่แห้งไวอีกอย่างคือมันบิวเพิ่มได้นะคะนี่นะคะกิฟก็ลองไปซับหน้าดูนะโหดูความมันนี่ทุกคน เต็มแผ่นอยู่นะเนี่ยตอนแรกดูเหมือนแบบอาจจะแบบไม่ได้มันเยอะแต่มันจริง มันอยู่แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนหน้ามันแล้วแบบมีบางส่วนหน้าแห้งเหมือนกิฟอย่างเงี้ยคิดว่าก่อนจะลงรองพื้นตัวนี้บำรุงนิดนึงนะคะไม่งั้นในส่วนที่มันหน้าแห้งอย่างเงี้ยคือมันจะมีความเป็นคราบจริงๆวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่กิฟลองใช้รองพื้นของ 4U2 ออกไปข้างนอกนะคะแต่ว่าวันนี้กิฟมีการลง primer ก่อนแล้วก็เซตด้วยแป้งตามนะคะอย่างที่เห็นตอนนี้นะคะบริเวณนี้คือมันจะมีความเป็นคราบค่อนข้างชัดมากๆแล้วก็วันนี้พอออกไปข้างนอกมันต้องมีใส่หน้ากากอนามัยอะไรอย่างนี้เนาะก็คือตรงคางเนี่ยก็คือจะมีความแบบว่าเป็นคราบเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยหน้าแก้มฝั่งนี้ก็คือพอมีบ้างนะคะแล้วนี่นะคะก็คือเป็นแมสของวันนี้คือรองพื้นตัวนี้มันก็คือติดแมสนะคะทุกคนบริเวณที่ติดเยอะๆเลยก็คือแน่นอนเป็นบริเวณตรงจมูกตรงนี้เนาะอันนี้แล้วคือตรงคางแบบนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเทียบแล้วว่าส่วนตัวกิ๊บมองว่ารองพื้นตัวนี้คือติดหน้ากากอนามัยค่อนข้างน้อยมากๆคือมันมีติดอะไรกิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ได้ติดเยอะคือมันติดแบบน้อยมากๆจริงๆแล้วก็สีรองพื้นตัวนี้นะคะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าแบบสีมันไม่ drop นะถ้าสำหรับของกิ๊บมองนะก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆสำหรับรองพื้นตัวนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์บ้างสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะซื้อรองพื้นตัวนี้ของ 4U2 อยู่ไหมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะจะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ